พวกยิวแห่งบูรพาทิศพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่หกทำไมเปรียบ ชาวจีน เสมือน ชาวยิว ชาวยิว คือชนชาติหนึ่งในประเทศอิสราเอลขณะเดียวกัน ยิว คำนี้ยังมีความหมายอื่นๆอีกเช่นหน้าเลือด งก ขี้เหนียว เห็นแก่ได้ เห็นแก่ตัว ดังนั้นเมื่อเห็นบทความ พวกยิวแห่งบูรพาทิศ ผู้คนส่วนใหญ่รวมถึงนักวิชาการบางคน จึงคิดกันไปว่านี่คือบทความเพื่อต่อต้านชาวจีนโพ้นทะเลที่อยู่ในประเทศไทย พวกยิวในบูรพาทิศ เป็นผลงานพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด โดยทรงใช้นามปากกาว่า อัศวพาหุ เมื่อ พวกยิวแห่งบูรพาทิศ เผยแพร่สู่สาธารณะก็เป็นประเด็นร้อนแรงในสังคมว่า พระราชนิพนธ์ขึ้นเพื่อวิพากษ์วิจารณ์ชาวจีนโพ้นทะเลในไทย และเพื่อให้คนไทยตระหนักถึงอันตรายของชาวจีน ว่าเป็นเสมือน ชาวยิว อัศวพาหุหรือรัชกาลที่หกทรงวิพากษ์อุปนิสัยของชาวจีน โดยการเปรียบเทียบกับชาวยิว เรื่องที่ชนชาติทั้งสองต่างเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ไม่สนใจและให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในประเทศที่ตนอาศัยอยู่ เพราะทั้งชาวยิวและชาวจีนนั้นต่างให้ความสำคัญแก่การหารายได้เหนือสิ่งอื่นใด หากข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์เวลานั้น ชาวจีนเป็นกลุ่มคนที่ขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของประเทศกล่าวได้ว่า เศรษฐกิจของไทยก็ต้องพึ่งพา ชาวจีนเป็นกำลังสำคัญรัฐบาลก็ตระหนักว่ารายได้จำนวนมากของประเทศนั้นมาจากชาวจีน ตัวอย่างเช่นรายได้เดือนละ สี่พัน บาทของพระคลังข้างที่มาจากค่าเช่าที่ของพ่อค้าผักชาวจีนในตลาดจังหวัดนครปฐม หรือเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เมื่อรัฐบาลไทยมีนโยบายจะเก็บภาษีชาวจีนเพิ่มเติม ชาวจีนส่วนหนึ่งไม่พอใจและเรียกร้องให้ชาวจีนทั้งหมดหยุดงาน รวมถึงร้านค้าต่างๆ ประท้วงนโยบายของรัฐบาลเป็นเวลาสามวันส่งผลกระทบเกิดการขาดแคลนสินค้าอุปโภคบริโภค จนทางการต้องใช้กำลังทหารและตำรวจจับกุมผู้ก่อการ อย่างไรก็ตามรัฐบาลไทยยังเลือก สนับสนุน ชาวจีนให้เป็นฝ่ายเข้ามาดำเนินธุรกิจในสยาม มากกว่าชาวญี่ปุ่นและชาวอินเดีย ที่ทำธุรกิจอยู่ในไทยขณะนั้นเช่นกัน เพราะชาวจีนจำนวนมากที่อยู่ในสยามนั้นไม่มี สิทธิสภาพนอกอาณาเขต ด้วยรัฐบาลไทยไม่ได้ทำสัญญาดังกล่าวกับจีน ชาวจีนจึงอยู่ภายใต้กฎหมายไทยส่วนชาวญี่ปุ่นหรือชาวอินเดียเป็นคนในบังคับอังกฤษ จึงมีสิทธิสภาพนอกอาณาเขตไม่จำเป็นต้องอยู่ภายใต้ของกฎหมายไทย สถานการณ์ดังที่กล่าวไปข้างต้นจึงมีความเป็นไปได้น้อยมากที่ พวกยิวแห่งบูรพาทิศ จะเกิดขึ้นเพื่อปลุกระดมให้คนไทยลุกขึ้นมาต่อต้านชาวจีน หรือเลิกคบค้าสมาคมเพราะคนจีนโพ้นทะเลในไทยคือตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญ เพราะหากทำเช่นนั้นจริงอาจมีผลกระทบกับเศรษฐกิจของชาติ จึงไม่น่าจะใช้พระราชประสงค์ในงานพระราชนิพนธ์นี้ เจตนารมณ์ของพวกยิวในบูรพาทิศจึงน่าจะเป็นการปลุกจิตสำนึกคนจีนโพ้นทะเลไทย ให้ตระหนักถึงหน้าที่ของตนในฐานะพลเมืองของชาติไทย จงรักภักดีต่อพระองค์โดยควรเชื่อฟังคำสั่งของรัฐบาล มีความเสียสละเพื่อปกป้องบ้านเมือง คนจีนโพ้นทะเลในสยามเองก็พยายามแสดงให้รัฐบาลเห็นว่า ตนเองไม่ได้มุ่งหวังที่จะเข้ามาอยู่ในสยามเพื่อกอบโกยหาผลประโยชน์ของตน หากมีความจงรักภักดีและมีสำนึกในฐานะพลเมืองคนหนึ่งเช่นกัน เพื่อให้พ้นจากภาพเสมือน ชาวยิว ทางออกที่ดีที่สุดของชาวจีนโพ้นทะเลในไทย ที่สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ตนเอง สร้างความพอใจให้กับทางการก็คือ การบริจาคเงิน โดยเฉพาะการบริจาคให้กับกิจการที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงต่างๆ เช่นบริจาคเงินสนับสนุนกิจการเสือป่า บริจาคซื้อเครื่องบินของกองทัพบก บริจาคเงินสนับสนุนการซื้อเรือหลวงพระร่วง และอื่นๆ จนรัชกาลที่หกทรงพระราชนิพนธ์บทความเรื่อง ขอบใจเพื่อนจีน ลงในวารสารสมุทสารฉบับปฐมฤกษ์ความตอนหนึ่งว่า การที่เพื่อนจีนได้แสดงไมตรีจิตต่อไทย จะช่วยทารั้วบ้านด้วยครั้งนี้ไทยขอบใจชั้นหนึ่งแล้ว และถ้าจะให้ดีเพื่อนจีนแสดงไมตรีจิตต่อไปให้เป็นการสม่ำเสมอ ก็คงจะได้รับความขอบใจอย่างยิ่งขึ้นอีกเป็นแน่ ข้าพเจ้าขอให้ท่านเอดิเตอได้โปรดช่วยนำจดหมายนี้ลงในหนังสือของท่านด้วยเพื่อข้อความเหล่านี้จะได้ประสบตาเพื่อนจีนซึ่งข้าพเจ้าอยากให้ได้รับความขอบใจนั้นด้วย